ครับ วามยกเลย
อ๋อ
ช่วยเฮียยก
ใช้แรงงานจ้ะ ใช้แรงงาน
อ่ะเดี๋ยวเราไปดูสินค้าครับ วันนี้สินค้าลงใหม่ นะครับ อ่ะคุณอ้อม
ค่ะ
อ่ะ
รองเท้าค่ะ
รองเท้านะสินค้าจากจีนนะครับ เดี๋ยวเราจะมีมาอีกนะครับยังไม่หมด มีเป็นหมื่นๆคู่นะ สนใจรับไปขายนะติดต่อได้เลยนะครับ
มีของผู้ชายด้วยนะ
อ่ะเอามาดูตัวอย่างสิ แบบนี้ ห้างขายเท่าไหร่คุณอ้อม
299 บาทค่ะ
299ใช่ไหม ของจะมีมาอีกเรื่อยๆนะ รองเท้าก็เฉพาะรองเท้าก็จะมีทั้งหมดประมาณหมื่นคู่นะหมื่นคู่
ดีไซน์จากอเมริกานะจ๊ะ
ดีไซน์จากอเมริกานะครับ แล้วก็มีของอื่นๆนะ เดี๋ยวก็จะมีรถสกูตเตอร์ไฟฟ้า ครับ